เพราะฝืนไปก็คงเสียใจอยู่อย่างนี้ มันผ่านไปแล้ว ฉันก็ควรลืม
เพลงเศร้าจัง
อยากจะขอให้
หน้าคุณเศร้ากว่าเพลงอีกนะ ยิ้มหน่อยสิจ๊ะพิมพ์
แล้วคุณยิ้มออกไหมล่ะ
อกหักไม่ทันข้ามวันจะให้ยิ้มได้ยังไงเรา เออพิมพ์ เราลาพักร้อนกันไหม ไปเที่ยวให้สบายใจเลยเผื่อว่าใจจะแข็งแรงขึ้น
พิมก็อยากลาเหมือนกันค่ะ แต่ลาออกนะ
พิมพ์ พูดอะไรออกมา
ก็พูดสิ่งที่ใจคิดไงคะ พิมพูดจริงๆ พิมอยากลาออก แล้วก็กลับไปอยู่กับแม่ แล้วก็ค่อยคิดหาทางทำใหม่อะค่ะ
นี่คุณรักเจ้ามนมากขนาดนี้เชียวเหรอ ไหนบอกจะทำใจไงล่ะ
ก็ลาออกไปทำใจไงคะ ขืนพิมพ์ทำงานต่อไป พิมพ์ก็ต้องทนเห็นหน้าคนที่พิมพ์รักทุกวันน่ะ ตั้งกี่ปีแล้วคะกว่าที่จะทำใจได้อะ
อยากจะลืม ลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ